แอคทาร์ดเข้าใหม่นะ ใครตามหาอยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ตัวนี้ได้สภาพมาโอเคนะ เพิ่งเข้าใหม่เมื่อประมาณเมื่อวานนะครับ แล้วก็มีการล้างทำความสะอาด ด้านหลังสีสวยนะ แทบไม่ค่อยโดนนะครับ สปอยเลอร์มีมาให้ ไฟท้ายก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับเพื่อนๆ อ่า เราดูเรื่องของล้อแม็กหน่อย อ่ะฟิล์ม ตัวนี้น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าฟิล์มมันออกอมม่วงๆแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ เรื่องของล้อแม็กก็ตัวนี้ก็สวยแล้วนะครับ อาจจะไม่ต้องไปเปลี่ยนมันอะไรมันมากนะครับ ยางก็ยางปียี่สิบสาม ดอกยางยังแน่นๆกันอยู่ ในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็โอเคนะ เบาะไม่ขาดนะครับ สภาพสวย อันนี้ขนาดยังไม่คาสปานะครับเพื่อนๆ คือยังโอเคอยู่เลยนะครับ ในเรื่องของหน้าห้องเครื่องนะครับ หน้าห้องเครื่องก็สภาพก็ยังมีมีความแบบเขอะๆนิดนึงนะครับ ผมถ่ายเรียวเลยนะ โอเค ฝากระโปรงยังไม่ได้มีการทำงานนะครับ มอกยังอยู่ แล้วก็ในเรื่องของตัวพวกนี้เดี๋ยวเรามีการทำความสะอาดให้ เปลี่ยนไส้กรองให้ เปลี่ยนของเหลวให้ แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูตามแมวหน่อย แบตเตอรี่น่าจะมีการเสื่อมสภาพนะ ก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่อีกสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ได้มาโอเคเลยอ่ะ อันนี้ปี สิบเก้า นะครับเพื่อนๆ หน้าโฉมใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ไฟน่าจะมีการเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่าของเดิมมันเป็นหลอดไส้ ตัวนี้มันเป็นแบบเอ่อคล้ายๆแสงซีนอนนะเพื่อนๆ อ่ะดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ พวงมาลัยเป็นมัลตินะครับ อ่า แล้วก็เลขไมล์วิ่งอยู่ แปดหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะครับ เกียร์ออโต้นะ ตัวนี้ไม่เป็น push start นะครับ หน้าจอเล่นเล่นเพลงได้นะครับ สามารถ touch screen ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวพวกเพจนะ มิตซูจริงๆอ่ะ มันเป็นสติกเกอร์นะครับ ก็จะมีข้อเสียนิดนึง เวลาเราล้างทำความสะอาดอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบมีหลุดลอกกันนะครับ แต่ตัวนี้ยังชัดอยู่นะครับ ยังไม่ลอกนะ ยังไม่เสื่อมเลย หากใครเนี่ยกำลังหา Mitsubishi Attrage นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ แปดหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการส่งตรวจเรื่องของตัวคุณภาพโครงสร้าง แล้วก็คุณภาพเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคาสปาน้องเพื่อนแล้วก็มาจอดขายกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังราคากันนะครับ หากใครสนใจก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ มันจะมีการแจ้งเตือนนะครับ อ่ะ ใครตามหา Mitsubishi Attrage คันนี้นะครับ กดแชร์เขาดูครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ